สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 13 เดือนพฤษภาคมปี 2564 ราคาทองคำปรับตัวลดลงรุนแรงครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์หลังจากที่พยายามทรงตัวบริเวณ 1,830 เหรียญโดยที่อัตราเงินเฟ้อสหรัฐปรับตัวสูงขึ้นเมื่อเทียบเดือนต่อเดือนในรายปีปรับสูงขึ้นนำไปสู่มุมมองนักวิเคราะห์นะคะที่คาดการอาจเห็นเฟดขึ้นดอกเบี้ยได้แต่ภาพรวมนะคะสมาชิกเฟดนะคะยังคงมองว่าการปรับขึ้นของเงินเฟ้อเป็นเรื่องเหนือคาดหมาย จึงยังไม่มีความจำเป็นจะขึ้นดอกเบี้ยและลด QE โดยที่การฟื้นตัวนะคะยังไม่เติบโตเต็มที่และการจ้างงานนะคะยังไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้จึงทำให้ราคาทองคำนะคะปรับลดลงไปทำต่ำสุดบริเวณ 1,813 เหรียญโดยประมาณก่อนจะขยับขึ้นเล็กน้อยในวันนี้มาเคลื่อนไหวแถว 1,820 เหรียญในทางเทคนิคนะคะทองคำปรับฐานในระยะสั้นและมีการทดสอบแนวรับแรกนะคะที่บริเวณ 1,815 เหรียญซึ่งเป็นแนวรับแรกของนักลงทุนระยะสั้นโดยแนวรับถัดไปนะคะซึ่งเป็นแนวรับสำคัญนะคะจะอยู่ที่บริเวณ 1,800 เหรียญวันนี้คาดว่าราคาทองคำนะคะจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์และเป็นไปได้ที่จะเห็นการแกว่งตัวในกรอบแนวรับที่บริเวณ 1,815 เหรียญและแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ 1,840 เหรียญด้านโกออนไลน์นะคะจะมีแนวรับอยู่ที่ 1,817 เหรียญและแนวต้านนะคะอยู่ที่ 1,842 เหรียญ แนะนำลงซื้อขึ้นขายในกรอบวันสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 13 เดือนพฤษภาคมปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,900 บาท ขายออก 27,000 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 26,408 บาท 72 สตางค์ ขายออก 27,500 บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 14 นาฬิกา มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 3 ครั้งแล้วด้วยกัน ราคาครั้งที่ 3 ปรับบวกขึ้นมา 50 บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ 50 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะแต่ว่าบางครั้งนะคะแม่สินอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ